นะครับ อันนี้เดินมาถึงสระลึก หกเจ็ด เมตรนะครับ นี่นะครับคือป่าทึบที่จะปลูกนะครับ เดี๋ยวรอลูกประดู่นะครับ นี่เราปลูกไล่มาถึงนี่นะครับ นี่ อันนี้คือระดับน้ำนะครับ เหลืออีกประมาณสามสิบเซนนะครับ น้ำก็จะไหลเข้าสระลูกลึกนะครับ แต่ตอนนี้มาดูน้ำลูกลึกนะครับ ตอนนี้นะครับ ลงไปก็ท่วมผมแล้วนะครับ นี่นะครับ ลงไปท่วมผมเลยนะครับ แต่ตอนนี้น้ำเป็นลำเหมืองนะครับ อ่าที่ขุดเข้าไว้นะครับ มีทั่วเหมืองนะครับ นี่นะครับ มีนี่เหมืองนะครับ ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ นี่นะครับ มีทั่วถึงนะครับ นี่วันนี้เดี๋ยวจะปลูกป่าทึบนะครับ อ่าพี่แจ๊ดก็มาหยอดแตงไทยไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ แตงไทยนะครับ ออกดอกแล้วนะครับ นี่นะครับ